ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ข้าวกินข้าวกินข้าวครับ
แดกข้าว
กินข้าวกับซุปตาซุปตา
ซุปตา
เอาซ้อมชี้เลย
นี่ ดีเจโปเต้ ไปเสียค่าทำผมมากี่บาทครับ แม่ง
50 บาท 50 บาทแล้วของพี่
อ๋อถึงแม่หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
ออกงานไปทำผม50 บาท
ผมคุ้มสุดแล้วครับ50 บาท
50 บาท
แย่มาก
ดูกับข้าวครับกับข้าวน่ากินมาก
อันเนี้ยของผมจองดีเจเริ่มต้นจอง แล้วมองหนังหน้าผมด้วยสวัสดีครับ
โอเคกินข้าว โย ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ มาถึงบ้านแล้วเห็นไหมเห็นไหมถึงบ้านแล้ว นี่ โดมันแมน โดมันแมน โอเคขอนิ้วโป้งหน่อยขอนิ้วโป้งหน่อยอ๋อโดมันแมน
โดเบอร์แมนนี่หมาไหมเหรอ
นี่พี่ต้นครับนั่งเซตเพลงอยู่น้ำไม่อาบ น้ำก็ไม่อาบ
เดี๋ยวมาครับ
ไม่ใช่
รอคิวอยู่ตอนนี้นู่นไปถ่ายในห้องน้ำให้โปเต้เปิดห้องน้ำตอนอาบน้ำให้ดู
จะ ตอนนี้เราจะไปแอบดูโปเต้อาบน้ำกัน
พี่โปเต้ครับ
โอ้ย
แอบใส่กางเกงด้วยอ่ะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโปเต้อาบน้ำใส่กางเกงด้วย นี่
เดี๋ยวมาฟังเพลงใหม่ก่อน แก้มาอีกแล้วไม่เหมือนคราวที่แล้ว
เพลงใหม่ชื่ออะไรครับ
โอเวอร์พีค
นี่ครับเพลงใหม่ครับ
โอเวอร์พีค
ฟังเลย พี่ต้นเต้นด้วยดิ
หมดยับ
โอเค เจอกันใหม่ครับเทปหน้าบ๊ายบาย siamfeel Channel
อ่ะเอาเลย มาละ ขนาดนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ ไอ้กูตกใจหรือเปล่าเนี่ยไอ้ยูสองนิ้วเอาไว้เต็มๆนี่ครับดีเจเอิร์ธโอ้ดีเจเอิร์ธน่าเยี่ยมมาก
หน้าเฮี้ยว่าผมหน้าเฮี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนอันนี้เอาไว้ดูไฮไลท์อันนี้ดีเจโปเต้ยังหล่อเลย
อ๋อ หาดูหน่อย
ดีเจฮัททรงผมชั่วมากครับเดี๋ยวจะฟ้องลุงเก๋ บอกว่าให้ไปเสียตังค์เซตไม่ไป
มีผมกับพี่ต้นเป็นมารสองคนนี้ก็เป็นเทพ
ตอนสุดท้ายครับดูผมว่า โดยใครเตะปากมาไม่รู้
ดู แบบเต็มๆไหม Full HD
ดูฟูให้ดีเลย
ซูมเลย ซูมเลย หน้าเฮี้ยมากบอกตรง อ่ะ โอเคไปละ
โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวเราแต่งหน้ากันนะจุ๊บจุ๊บ